บอกว่ายังไง ไม่ต้องสะดุ้ง ตีพี่โอลี่ทำไม ฮะ ตีพี่โอลี่ทำไมไม่ต้องสะดุ้ง ยังไม่ได้โดน ไม่ต้องแอบ อยู่ด้วยกันก็ต้องรักกัน ตีพี่เขาทำไม พี่เขาไม่ได้ทำอะไรเลย สำนึกไหมเนี่ย ฮะ สำนึกไหม วันนี้ไม่ต้องนอนกับแม่นะ ไม่ต้องนอนกับแม่เลยนะ หึตีดีไหมเนี่ย นี่นี่เอาสักนิดไหม เอาสักทีดีไหม หึเดี๋ยว บอกหลายทีแล้วนะ ถ้าตีพี่โอลี่แม่จะตีจริงๆคราวเนี้ย หยุด ตีพี่นะนะนี่นี่นี่ นี่ทำคืน ไหน ไหน มานี่เลย มานี่ มานี่ หันหน้ามานี่เลย หันหน้ามานี่ สักที